ปัญหานิ้วล็อก สวัสดีค่ะ มีปัญหานิ้วล็อกมาก และมักจะต้องจบลงด้วยการฉีดยาสเตียรอยด์ พยายามทน ไม่อยากฉีด เรียนถามว่าถ้าปล่อยด้วยการทนเจ็บไปเรื่อยๆ เมื่องอนิ้วจะมีผลเสียอะไรบ้างคะ ทุกวันนี้พยายามทายาแก้อักเสบช่วย และพยายามลดกิจกรรมที่ทำให้เจ็บลง คือหลักหลักในการจัดการปัญหาสุขภาพนี่นะ ในทางการแพทย์เขาจะใช้ตัวชี้วัดสองตัวนะ หนึ่งคือความยืนยาวของชีวิต สองคือคุณภาพชีวิต ไอ้เรื่องนิ้วล็อกในความยืนยาวของชีวิตตัดทิ้ง <laughs> มันมันไม่เกี่ยว เอาแต่เรื่องคุณภาพชีวิต ประโยชน์ที่จะได้มีอันใดหนึ่งความยืนยาวของชีวิตกับคุณภาพชีวิต เทียบกับความเสี่ยงของการรักษาว่าอันไหนมันมีน้ำหนักมากกว่ากัน จะได้เลือกได้ถูก ความเสี่ยงของการผ่าตัดนิ้วล็อกเนี่ยแหมมัน มันจิ๊บจอยนะ รอยมีดกรีดนิดเดียวประมาณเซนหนึ่งนะ <laughs> มันเป็นการรักษาที่มีความเสี่ยงน้อยมาก แทบจะไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย ขณะที่คุณภาพชีวิตมันดีขึ้นเยอะมาก ถ้าฟังที่คุณพรรณนามาในคุณภาพชีวิตคุณกำลังแย่ <laughs> ทำไมไม่ไปหาหมอกระดูก ให้เขาผ่าตัดให้เลยครับ เพราะฉีดยาสเตียรอยด์ก็ซ้ำซากแล้ว และอาการปวดก็มาก คือชั่งน้ำหนักความเสี่ยง ความเสี่ยงมันไม่ได้มาก บอกว่าผ่าตัด เออ ถ้าผ่าหัวใจไปอย่างเมื่อกี้ เสี่ยงตาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค แต่นี่ผ่านิ้วล็อก <laughs> ความเสี่ยงมันจิ๊บจอยนะ ผมแนะนำว่าเทียบประโยชน์ความเสี่ยง กับประโยชน์ที่จะได้จากคุณภาพชีวิตแล้ว ไปให้หมอกระดูกเขาผ่าตัดดีกว่า โอเคนะ